ก็เอากระเป๋าอะค่ะไปไปใส่ใส่เงินแล้วก็ไปวางไว้บนหัวนอนแล้วก็จะพูดกับกระเป๋าทุกวนันยังไม่ได้ออกใช้นะคะตั้งแต่ซื้อมายังไม่ได้ออกใช้นะคะแล้วก็พูดว่ากระเป๋าอะจาให้ได้นะ,ะฉันคือเจ้าของกระเป๋าแล้วก็เรียกเลือดเลียงอะไก็พูดไปนะคะเอาไปไว้บนหัวนอนเสร็จแล้วก็มีคาถาค <c oughs> าถาคุณใครอยากได้คาถานะคะ ไปหน้าเฟซชานิตาแดนวิชัยภาษาอังกฤษนะคะคุณคาสกดเฟซชานิตาให้หน่อยค่ะชานิตาแดนวิชัยเผื่อว่าคนนอกเผื่อเผื่อว่าคนนอกนะคะอยากได้คาถาเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋านะคะอะไปให้เขาไปค้นดูที่หน้าเฟซบุ๊กให้คาถาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเอากระเป๋าค่ะขึ้นรับแสงจันทร์เมื่อคืนนี้จันทร์สอนจันทร์ไม่เชื่อค่ะงมงายไปเลยมีความสุขมันไม่มีใครมาเหยียบย่ำเราหรอกคะ่ะมันไม่มีใครมาว่าเราบ้าหรอกคะ่ะมันไม่มีใครมาทำอะไรเราได้หรอกคะ่ะถ้าเราไม่ยอม ไม่จริงนะครูเป็นคนหนึ่งนะที่เวลามีคนว่าโอ้โ oh, ห oh, มึงยังกล้าไปขายสินค้ากับเจ้าของแบรนด์กูดูเหมือนเจ้าของแบรนด์มึงจะไม่ค่อยเต็มนะเหมือนจะบา้บาๆอะไรอย่างเงี้ยค,คุณคะครูไม่เคยอนุญาตให้ใครอะค่ะมาตัดสินครูนะแต่นานแล้วค่ะแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะก็กูลัวถ้าว่ากูบ้าเดี๋ยวจะบ้าแล้วรวยให้ดูแค่นั้นพอไม่ต้องให้ใครมาตัดสินชีวิตเราเราตัดสินชีวิตตัวเองว่าเราจะเชื่อแบบไหนไม่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่เป็นความเชื่อหลายหลายบุคคลถ้าหากว่าเราอะค่ะซื้อกระเป๋าใหม่ตามโฉลกของเราอันนี ความรู้สึกครูนะคะครูก็ไปดูว่าแล้วแล้วเราควรจะใช้วันไหนใช้แล้วเงินจะเข้าเราต้องใช้กระเป๋าวันข้างขึ้นไม่ใช่ข้างแรมอะไรแบบนี้นะคะถือว่าซื้อกระเป๋ามาใหม่ค่ะวันแรกที่ใช้ต้องใช้กระเป๋าในวันข้างขึ้นนะคะแล้วกระเป๋าเงินจะเรียกเงินดูดเงินได้อันนี้เป็นความเชื่อหลายๆคน